สวัสดีค่ะ นางสาว Nuchcha nuch ยิ่งได้ชมค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวล่าสุดของเรานะคะ Z Flip สี่ ตัวนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์สำหรับลูกค้าที่ชอบในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรือทำคอนเทนต์ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปยืมมือเพื่อนหรือขาตั้งกล้องนะคะ ตัวนี้เราสามารถวางแล้วก็ถ่ายกล้องได้เลยนะคะ แล้วก็เรายังสามารถปรับองศาในการถ่ายภาพได้นะคะ ว่าเราต้องการมุมประมาณไหน เราสามารถกดปุ่มด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ปรับภาพเป็นการถ่ายภาพเสยนะคะทำให้เห็น บรรยากาศหรือวิวข้างข้างหลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราต้องการถ่ายนะคะ เราก็สามารถ ยกมือขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวภาพก็จะถ่ายให้เราอัตโนมัติค่ะ หรือเป็นการถ่ายภาพวิดีโอ ส่วนการถ่ายกล้องด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกเป็นการถ่ายภาพแบบ Duo Preview ได้นะคะ การถ่ายภาพ Duo Preview อะค่ะทำให้ คนด้านหลังอะค่ะ เห็นว่า เรากำลัง ถ่ายภาพในมุมแนวไหนที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากเลย ถ่ายภาพวิดีโอแบบไลฟ์สดนะคะ เราสามารถ ตั้งกล้องหรือว่าเราจะยกกล้องขึ้นมา แล้วก็ถ่ายด้านหลังได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถถือแล้วก็ปรับระดับ ให้ถนัดกับมือเราได้นะคะ พับเครื่องลงไปแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จับถนัดมือเก็บไว้ในกระเป๋าได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าท่านใดที่ต้องการถ่ายภาพแบบเร่งด่วนนะคะ ของเราก็จะมีฟีเจอร์เป็น Quick Shot ค่ะ คุณลูกค้ากดปุ่ม Power สองครั้งพร้อมกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเปิดกล้องได้แบบเร่งด่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถซูมภาพย่อขนาดได้นะคะ ซูมเข้าซูมออกค่ะ แล้วก็แตะสองรอบ แตะสองครั้งค่ะ ตัวนี้จะเป็นการถ่าย แบบเลนส์วายนะคะ แล้วก็เรายังสามารถถ่ายวิดีโอได้ค่ะ เลื่อนซ้ายเข้ามาเลื่อนขวาได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นการถ่ายวิดีโอได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ